สวัสดีครับผม พบกับถนนอิสระออนทัวร์อีกครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี โอเคก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปวัดกัน ไปวัดอะไรนะ เขาช่องพราน เขาช่องพรานที่จังหวัดราชบุรี ที่เขาบอกว่าจะมีค้างคาว มีถ้ำค้างคาวอยู่ วัดเขาช่องพราน ถ้ำค้างคาวร้อยล้าน โอเคมาถึงแล้ว ลิงอย่างเยอะ จอดไหนได้อะถึงแล้วตอนนี้อยู่ในวัด วัด วัดเขาช่องพราน อันนี้เป็น เป็นที่ถ่ายรูป เป็นที่เช็คอิน อืม ตรง ตรงหินขาวๆตรงนู้นน่ะ จะมีค้างคาวออกมา ตรงนั้นแหละ ที่เป็นช่อง ช่องค้างคาวออก แต่ว่าข้างบนเขาอ่ะ ข้างบนเขามันตรงนู้นน่ะ ตรงนู้นน่ะ นู่นนู่นนู่น มันขึ้นได้ มีบันไดขึ้นอยู่ บันไดขึ้นแถวแถวนู้นน่ะ ขึ้นไปก็จะเป็นจุดชมวิวของเมืองราชบุรี คือมันสูงสุดอะเขาว่างั้นนะ นี่เป็นเหมือนร้านค้าโอท็อปอะ ตรงเนี้ย ร้านกิจกรรม โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดไป ไปข้างบนเขากัน อยู่ตรง ตรงซุ้มข้างหลังนู้น หลังโบสถ์ เดี๋ยวเราขึ้นกัน เดี๋ยวขอกินน้ำก่อน เตรียมตัวก่อน ลิงเยอะมาก เดี๋ยวนะ ต้อง ต้องเก็บของอ่ะเพราะว่า ดูถ้าพวกเขาจะซนหน้าดูเลย โอเคครับเดี๋ยวลองไปขึ้นกัน ตอนนี้ก็ประมาณ สี่โมงนิดๆพอดีเราจะต้องมา ดูฝูงค้างคาวบินออกจากถ้ำ ตอนหกโมง ก็เลย อยากจะขอขึ้นไปดูข้างบนก่อน พอดีนี้เป็น ทางขึ้นขึ้นเขาถ้ำพระ นี่มีมาต้อนรับด้วยนะ เต็มเลย ต้อนรับเต็มเลย โอเค เราขึ้นไปดูกัน ไปดูด้านล่างกัน ตรงนี้ก็มีนะค้างคาว ผมพูดได้เลยว่าผมไม่กล้าลงไป ผมไม่กล้าลงไปจริงๆมืด มืดมาก โอเคครับอันนี้เป็น เป็นถ้ำที่เขาไหว้พระ แต่เมื่อกี้ยังไม่ได้เปิดไฟเลย ไม่กล้าเข้า อันนี้ก็ เป็นทางขึ้น ไป พระบรมสารีริกธาตุ ด้านบน โอเคปะ ไปกันเลย สบาย โอ้ย นี่ บริเวณวัด แล้วก็ตลาดอยู่ข้างล่าง ถึงแล้ว อยู่แค่เอื้อม แค่ลงตรงนี้ แล้วไปขึ้นตรงนู้น โคตรสวยอ่ะนี่แค่ตอน สี่โมงห้าโมงนะ <coughs> ถ้าตอนเช้าจะแค่ไหนอ่ะ บรรยากาศสุดมาก แป๊บนึงขอหายใจก่อน ผมพิชิตมาแล้วครับ ขึ้น แล้วก็ลง ขึ้นไปไหว้แล้วก็ลงมา พอดีว่า ตอนเย็นประมาณหกโมงเนี่ย ผมก็กะว่าจะมาถ่ายฝูงค้างคาวบิน ผมไม่ลงมาไว ถามว่าเหนื่อยไหมเหรอ ดูดิ นี่แค่จะแค่เริ่มต้น โคตรเหนื่อยเลย โอเคครับก็ สถานีนี้สำเร็จเดี๋ยวสถานีต่อไปคือการ รอถ่ายรูปค้างคาว โอเคเดี๋ยวผมไปล้างหน้าล้างตาแล้วลงเขาก่อนยังเหลืออีกชุดหนึ่ง เหลืออีกช็อตหนึ่ง เหลือ อีกอีกนิดนึงอะแหละ โอเคครับผม ยอดตอนนี้ก็ลงมาอยู่ข้างล่างแล้วตรงนี้เป็นลานอเนกประสงค์ ที่ จะมี จะมีร้านค้าตรงนี้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นลานนั่งกิน ก็ข้างหลังก็จะเป็นที่ถ่ายรูปที่ ชมวิวนั่งเล่นกัน โอ้เยอะจริงเยอะจริง
ค้างคาวออกแล้วสวยงามคุ้มการรอคอย อายุอยู่ก็ประมาณสิบปีเลี้ยงลูกด้วยนม ต่อผู้ก็ปีละสองครั้ง
เยอะมากอะยังไม่หมดเลยตอนนี้
บินไปและบินกลับนะอิ่มใครอิ่มมันก่อนสว่างตีสามตีสี่ตีห้าตีหกก็กลับว่ากลับเข้าถ้ำนะ ญาติโยมมีโอกาสมาร่วมบุญกุศลนะดูค้างคาวกันเทศก่อนจะไปไหนกลับมาร่วมบุญกุศล มากราบพระไหว้พระขอพรองค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ร้อยล้าน และพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่เก้าองค์นะโยมนะเดินตรงเข้าไปด้านในได้เลยนะมีดอกไม้ธูปเทียนทอง
นู่น ไปนู่น
ไว้รองรับเดินเข้ามาหยิบจับคนละหนึ่งชุดมาจุดธูปจุดเทียนบูชาธรรมได้ ข้างในก็จะเป็นกองบุญใหญ่
ออกเห็นไหมออกออกมาจากไอ้ถ้ำที่บอกอะ
เราทำบุญตักบาตรล้างแจกก็ดีถวายสังฆทานก็ดี เจ็ดโพเงินโพทองก็ดีหรือว่าจะทำบุญบริจาคที่ธรณีสงฆ์บุญกระเบื้องเป็นเครื่องหมายความร่มเย็นเขาเรียกว่าทำบุญที่สูง ชีวิตจะได้สูงส่งสร้างความร่มเย็นให้กับพระพุทธศาสนาให้กับผู้อาศัยชีวิตเราจะได้ร่มเย็นเป็นสุขตลอดไปเชิญด้านในนะโยมนะ
อ่ะมีอีกเรื่องนะครับโบสถ์ที่เป็นหลวงพ่อร้อยล้านจะปิดตอนหนึ่งทุ่มนะครับ ปิดตอนหนึ่งทุ่ม ก็ ส่วน ถ้ำถ้ำที่มีพระพุทธ อยู่ด้านในอ่ะ ก็จะ เปิดช่วงเวลาสิบเอ็ดโมง เท่าไหร่เก้าถึงสิบเอ็ดแล้วก็สิบสี่ถึงสิบหก ประมาณนั้นแล้วก็อย่างเมื่อเมื่อตอนวันผมมาผมมาเกินสี่โมงแล้วเขาปิดปิดไฟในถ้ำแล้ว ไม่กล้าลงมืดเกิน ลงได้หน่อยเดียว ขึ้นดีกว่า ก็ ส่วนข้างบนอ่ะข้างบน ไม่ปิดนะ แต่ก็พอดึกๆก็ไม่คงไม่มีคนขึ้นแล้วล่ะ แต่ข้างบนสวยมากเลยจริงๆยังไม่หมดยังไม่หมด ยี่สิบนาทียังไม่หมด คิดว่าหมดเมื่อไหร่ตอนนี้หกโมงห้านาที ดู ปริมาณยัง เท่าเดิมกล้องไม่ค่อยชัดนะ ซูมแล้วภาพแตก ปริมาณเท่าเดิมเหมือนตอนห้าโมงเลย คนก็ไม่หนีนะครับ มันต้องหมดกันไปข้างแหละเรื่องถึงจะกลับ หกโมงจะครึ่งแล้วยังไม่หมดเลย แต่ฟ้ามืดมองไม่เห็นแล้ว พยายามหามุมให้อยู่แต่ยังไม่ยังไม่หมดเลย คือถ้ามองด้วยตาเปล่า จะเห็นชัดนเห็นไหม เห็นไหมที่อยู่ตามร่องไม้เห็นไหม ยังไม่หมดเลยยังเยอะอยู่ ไม่มีท่าทีว่าจะหมดเลย โอเค เริ่มเริ่มน้อยลงแล้ว เดี๋ยวรอพิสูจน์ก่อนว่าหมดกี่โมงให้เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่งค่อยกลับ โอเคนะเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่งว่าหมดเท่าไหร่ตอนนี้หกโมงครึ่ง จากตาเปล่าที่ผมมอง ยังไม่หมดยังบินมาเรื่อยยังบินออกมาเรื่อยๆ ผมถามชาวบ้านที่นี่ ผมถามว่าปกติมันหมดกี่โมง บอกมันไม่เคยหมดนะ หมายถึงว่า เขาไม่เคยอยู่ดูสักทีว่าหมดเท่าไหร่ แต่ที่บอกว่า อ่ หมดหกโมงหมดหกโมงครึ่ง อันนี้มันเป็นเพราะว่า ในการคาดเดานะครับ ในที่ผมเดาอ่ะผมเดาว่า หกโมงครึ่งฟ้ามืดแล้วมองไม่เห็น เลยคิดว่าหมดอะไรประมาณนี้นะ แต่ซึ่งความจริงอะถ้ามองด้วยตาเปล่าอะยังมีบินออกมาบ้าง มีออกมาเยอะเลยแหละ ก็คือ สรุปทันทีไม่ได้ว่าหมดกี่โมง ก็ เพราะว่า หกโมงครึ่ง ค้างคาวเริ่มมองไม่เห็น ปัญหาคือยุงเริ่มเยอะ ก็ต้องขอตัว กลับก่อน ก็เลยสรุปไม่ได้ว่าหมดกี่โมง ก็เดี๋ยววันนี้ ก็จะจบภารกิจเพียงเท่านี้ ขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อน สวัสดีครับ